สวัสดีพี่น้อง กรึบแล้วก็อยากม่วนซั้นตั่วล่ะ สิฮ้องเพลงในดอกให้พี่น้องฟัง ฮ้องใส่ดนตรีแล้วมันติดเนาะ ก็เลยสิฮ้องในดอกนี่ล่ะ มาฟัง เพลงเรารอเขาลืมเนาะ ฮ้องในดอกนี่ล่ะ มันจั่งเสียงชัด <laughs> เอาฟังฟังฟัง เรารอ รอนานแล้วใจแน่แน่วดำดื่ม เขาลืม ลืมเราแล้วไม่แน่แน่วเลยหนอ เรารอเขาลืม เขาลืมเราต่อ เฝ้าคอยง้อ ด้วยใจเหงา คอยรอ รอความหวังจนกระทั่งเหนื่อยหน่าย หลงรอ คนใจร้ายนอนร้องไห้ ค่ำเช้า ลืมคำสัญญา สาวนาคนเศร้า เฝ้าคอยเขา คอยเขาข้างเดียว เห็นใบไม้แห้ง หล่นลาแล้งอยู่กราวเกลียว ฟ้าไร้ดาว ฉันหนาวใจเปล่าเปลี่ยว กองฟืนล้อมฟางซีดเซียว ซึมเศร้าเหมือนเราแท้เทียว รอรักใจเหี่ยวเดียวดาย เรารอ รอนานนักเกินจะหักใจห่วง เขาลืม ลืมราร้างเราต้องนั่งใจหาย รอมาหลายปี เขามีแฟนใหม่ คนใจร้าย หลอกให้หลงรอ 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 โอ้ย บืนจนตดสิแตกพี่น้องเอ้ย ม่วนบ่ม่วนก็ฟังโลดเด้อ สาวตุ้มร้องล่ะ เพราะว่ามันกรึบไปสองจอกเนาะ <laughs> ครึ้มอกครึ้มใจอยากร้องเพลง ก็เลยฮ้องเพลงให้พี่น้องฟัง ประกอบกับรูปภาพที่สาวตุ้มสรรหามาให้พี่น้องเบิ่ง ออกสิเซ็กซี่นิดๆ เด้อ ก็อย่าว่ากัน มันกำลังได้ที่เนาะพี่น้อง กรึบไปสองจอกเท่านั้นได้ คือมาแผลงฤทธิ์ไวแท้วะ <laughs> โอ้ย เบิดโจกนี่ก็สิเซา โจกนี่โจกที่สามคาอยู่นี่ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งคลิปสาวตุ้มเนาะ ร้องเพลงในดอก พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีพี่น้อง